แอป Line Man สั่งพิซซ่าฮัท สาขาโลตัสศาลายา วันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งพิซซ่าซีฟู้ดสตาร์ แถมฟรีพิซซ่าเลเวอร์ถาดกลางหนึ่งถาด ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท กับชีสชี่ป๊อปราคาหกสิบห้าบาท นี่มาเข้าแอป Line Man นี่แอป Line Man แอป Line Man อันนี้ คำสั่งซื้อแต่คำสั่งซื้อ นี่ก็ ประวัติคำสั่งซื้อ เสร็จสิ้น วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามนาฬิกาห้านาที สิบห้านาฬิกาห้านาที นะแต่เข้าไปดู รายละเอียดคำสั่ง พิซซ่าฮัท อันนี้มันโลตัสชลบุรีอะไรไม่รู้วะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบห้านาฬิกาห้านาที อันนี้สั่งมาฉลองวันเกิด เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หนึ่งเก้าแปดสอง ปีนี้อายุ สี่สิบ เกิดที่อเมริกา เกิดบนเครื่องบิน แคลิฟอร์เนีย อันนี้อะไร อันนี้ไม่ขึ้นมา สั่งมาฉลองวันเกิด อันนี้ชื่อเราอะเจ้าแม่จีนกวนเบอร์โทรศัพท์ อันนี้มันที่อยู่ร้าน อันนี้ที่อยู่เรา นี่ก็เม เมนู ชีสชี่ป๊อป หกสิบห้าบาท หนึ่งแถมหนึ่ง พิซซ่าซีฟู้ด แถมฟรี พิซซ่าถาดกลาง อันนี้เลือกเป็น พิซซ่าชีสหนานุ่ม ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ก็ค่าอาหาร หกร้อยหกสิบสี่ ค่าจัดส่ง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ส่วนลดค่าอาหาร ห้าสิบ แล้วก็คูปองส่วนลดอีก สามสิบ อันนี้ก็รวมเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด บาท วิธีการชำระเงิน อันนี้ชำระผ่าน มาสเตอร์การ์ด มาสเตอร์การ์ด กรุงไทยฟัน โอเค เดี๋ยวมา ชิม อันนี้ใบเสร็จ พิซซ่า ซีฟู้ดสตาร์ อันนี้พิซซ่าซีฟู้ดสตาร์ อันนี้ พิซซ่า ชีสหนานุ่ม อันนี้ชีสชี่ป๊อป ชีสป๊อปแปดชิ้น มาใหม่ โอเคเลย อันนี้พิซซ่า หน้าชีส อืม ชีสป๊อป น่ากินอ่ะ โอเค หลังวันเกิดปีนี้อายุสี่สิบ อร่อยหมดแล้ว โอเค อร่อยดี โอเค อร่อย